ผงผอมโสมมะนาว ฉีกชงดื่มก่อนมื้ออาหาร 15 นาที ช่วยลดน้ำหนักได้จริง 5-10 กิโลนะคะท้าพิสูจน์ไปลองกันเลยค่ะ ฉีกชงดื่มก่อนมื้ออาหาร 15 นาทีนะคะ ช่วยในกระบวนการนะคะ ย่อยสลายไขมัน แล้วก็กระบวนการในการเผาผลาญพลังงานนะคะ แล้วก็ทำให้เวลาออกกำลังกายกับเหงื่อออกเยอะมากนะคะ แสดงว่าระบบเผาผลาญนะคะดีมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะคะ ที่อยากลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนนะคะ แล้วก็ไม่โยโย่นะคะ ไม่มีอันตรายนะคะ แนะนำเลยค่ะผงผอมโสมมะนาวนะคะ กล่องนี้นะคะ ไปนะคะ เป็นตัวช่วยดีๆในการลดน้ำหนักได้เลยนะคะผงผอมโสมมะนาวนะผงผอมโสมมะนาวนะคะ ฉีกชงดื่มก่อนมื้ออาหาร 15 นาทีค่ะ ช่วยให้ลดน้ำหนักได้จริง 3-5 กิโลต่อกล่องนะคะท้าพิสูจน์ค่ะ ไปลองกันเลยค่ะ ผงผอมโสมมะนาว ฉีกชงดื่มก่อนมื้ออาหาร 15 นาที ช่วยลดน้ำหนักได้จริง 5-10 กิโลนะคะท้าพิสูจน์ไปลองกันเลยค่ะ